ต้มน้ำหนึ่งลิตรจะใช้ พลังงานไปกี่เปอร์เซ็นต์ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีฟังก์ชันเด็ดครับ เขาเรียกว่า X-Boost พอ X-Boost กดปุ๊บปั๊บเนี่ย มันจะไม่ตัดไฟครับ จุดกางเต็นท์เนี่ยกลุ่มจุดกางเต็นท์ชอบกางเต็นท์นะครับ ชอบไปเที่ยว ผมบอกได้เลยว่ามีเจ้าเครื่องสำรองไฟเครื่องนี้สักหนึ่งตัวเนี่ย คุณจะไปแคมปิ้งได้โคตรสะดวกครับ พูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จกับรถนะครับ ก็นี่เลยเอารถตู้มาวันนี้ วันนี้ครับ Extreme IT ขอมาแคมปิ้งแบบสบายๆ <sighs> และบอกได้เลยว่าชาว ไอ ที อย่างเราเนี่ย ขาดไม่ได้กับเครื่องทำไฟครับ บอกได้เลย แคมปิ้งที่ไหน มีไฟใช้ทุกที่ครับ สวัสดีครับ มาวันนี้ขอมาแบบนอกสถานที่ชิลๆเล็กน้อยนะครับ พอดีวันนี้ผมมาต่างจังหวัดแล้วก็อารมณ์แบบว่าทำไงได้ ชาวไอทีอย่างเรายังไงก็ต้องมีอุปกรณ์ทำไฟฟ้าใช่ไหมครับ ใช้อุปกรณ์ไฟเยอะแยะ วันนี้ผมมีของเล่นมารีวิวอีกหนึ่งชิ้นครับ นี่เลย เป็นตัว EcoFlow River Pro นะครับ เป็นรุ่น Pro ตัวนี้ก็คือเหมือนกับ ยู พี เอส ของคอมพิวเตอร์นั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นแบบเรียกว่า power bank พกพา หรือว่าเรียก ยู พี เอส ดี มันคือเครื่องสำรองไฟที่สามารถยกไปใช้งานที่ไหนมาไหนก็ได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ไว้สำหรับแคมปิ้ง เนี่ย เวลาเราแคมปิ้งฮะ เราก็อยากจะแบบเรียกว่าอะไรนะทำขนมปัง หรือว่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องชาร์จแบตโทรศัพท์ โอ้โห ใช้งานไปมา แบตมือถือจะหมด โอ้โห ชาร์จโคตรเร็วอ่ะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ละ ตอนแรก สิบแปด ก่อนที่เราเริ่มถ่ายนะครับ หรือจะมีพัดลม นี่ครับ แคมปิ้ง ทำไงได้ เมืองไทยอากาศร้อน ไม่มีลมนะครับ ก็มีพัดลมด้วย กาต้มน้ำครับ อยากกินมาม่า ใช่ป่ะ หรือบางคนแบบว่าไปออกทรงออกทริปอะไรต่างๆ สกูตเตอร์ไฟฟ้านู่น เดี๋ยวแบตหมดครับ โน้ตบุ๊กต้องทำงาน โอ้โห นี่จะไปแคมปิ้งหรือว่าไปทำงานวะ ก็ต้องบอกตามตรงว่าชีวิตยุคนี้ไฟเนี่ยมันเป็นสิ่งของที่เรียกว่าคู่กันกับมนุษย์อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกใช่ไหมอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่าเอาใจสายแคมปิ้งแล้วกัน เครื่องตัวนี้ครับ มันเป็นเครื่องที่สามารถแปลงไฟได้ทุกรูปแบบในการใช้งานไม่ว่าจะเป็นนี่เลย อย่างแรก มีไฟฉาย ถ้าสมมติคุณไปแคมปิ้งแล้วไม่มีไฟ เปิดไฟฉายที่เครื่องนี้ได้นะครับ แล้วถ้าคุณเปิดไฟฉายเนี่ย เปิดได้แค่ หกสิบแปด ชั่วโมง อันนี้คือแบตเหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หรือว่าจะชาร์จแบตมือถือครับ มี ยู เอส บี Fast Charge นะครับ รองรับ Fast Charge แล้วก็มี ยู เอส บี Type A ชาร์จแบตได้อีก สอง ช่อง ยู เอส บี ซี ร้อย วัตต์ นี่มันชาร์จโน้ตบุ๊กแบบ พี ดี ชาร์จได้เลยนะเนี่ย ร้อย วัตต์นะครับ ก็สามารถเสียบชาร์จนี้ผมชาร์จไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ครับ เขาบอกว่ามีไฟ ดี ซี ด้วย ไฟ ดี ซี ในที่นี้ก็คือเป็นรูแบบช่องจุดบุหรี่ของรถยนต์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถจ่ายไฟได้ เช่นใครมีอุปกรณ์อะไรพิเศษเนี้ย ก็มาเสียบตรงนี้ได้นะครับ แต่ความเจ๋งของไอ้เครื่องสำรองไฟเครื่องนี้เนี่ย มันเจ๋งตรงที่ว่าสามารถจ่ายไฟแบบ สองร้อย ยี่สิบ โวลต์ได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่เลยดูปลั๊กด้านนี้มาดูปลั๊กด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะมีรูปลั๊กนะครับเราสามารถเสียบกาต้มน้ำไฟฟ้าได้นะครับสามารถเสียบแคมปิ้งอุปกรณ์ปิ้งขนมปังได้นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันมีฟังก์ชันเด็ดครับเขาเรียกว่า X-Boost คือกาต้มน้ำร้อนน่ะทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันกินไฟเยอะใช่ไหมอาจจะกินไฟแบบพันวัตต์พันสองร้อยวัตต์แล้วถ้าสมมติพวกอุปกรณ์จ่ายไฟพวกนี้มันจ่ายไฟได้ไม่เยอะอ่ะมันก็จะเกิดอาการตัดแบบที่ผมรีวิวพวก ยู พี เอส นะครับมันก็จะตัดการจ่ายไฟแน่นอนมันก็จะต้มน้ำไม่ได้แล้วเพราะว่ามัน overload นะครับแต่เครื่องนี้มันมีฟังก์ชันตรงที่เป็น X-Boost ครับพอ X-Boost กดปุ๊บปั๊บเนี่ยมันจะไม่ตัดไฟครับแต่ว่าการต้มน้ำสมมติเวลาเราต้มน้ำหนึ่งลิตรปกติใช้เวลาห้านาทีก็อาจจะกลายเป็น เจ็ดแปด นาทีเพราะว่ากำลังไฟมันได้น้อยแต่ตรงนี้มันดีมากตรงที่มาเรียกว่าอะไรอะไปแคมปิ้งนอกบ้านเรายังมีไฟใช้อยากจะปิ้งขนมปังกินต้มน้ำเปิดพัดลมได้แบบทั้งคืนเลยซึ่งผมลองเล่นแล้วแบบแบตทนมากนะครับและที่สำคัญเลยมันสะดวกตรงไหนรู้ป่ะไอ้เครื่องนี้เห็นว่าแบตมันจุใหญ่นะครับความจุแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีความจุสูงถึงเจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์อาวนะครับก็เรียกว่าแบตใหญ่มากก้อนใหญ่มากนะครับแล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าชั่วโมงเดียวก็สามารถได้พลังงานไฟฟ้าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าสมมุติจะให้ชาร์จเต็มเลยศูนย์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งจุดหก ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็คือแบบเสียบปลั๊กไฟบ้านรับกระแสไฟได้รวดเร็วมากนะครับซึ่งช่องชาร์จของเขาจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ก็จะมี Extreme Charge นะครับ Extreme Charge นะครับตัวนี้ก็เป็นฝาปิดแฟบเราก็เสียบปลั๊กไฟบ้านชาร์จได้เลยแล้วก็ตัวนี้จะมีฟิวส์ max สิบ แอมป์กันช็อตนะครับแล้วก็อีกรูนึงจะเป็นรูที่เอาไว้รับกำลังไฟ ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ สิบสอง แอมป์ max ก็เราสามารถเสียบเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าใช้ solar panel นะครับก็คือต่อโซลาร์เซลล์แล้วก็วางตากแดดให้มันชาร์จเก็บได้บางคนแบบไม่ได้ไปแคมปิ้งวันสองวันใช่ไหมไปกางเต็นท์ขึ้นป่าขึ้นเขาเลยแบกแผงโซลาร์เซลล์ไปวางหรือว่าถ้าใครแบบว่าจะเดินทางไปหลายที่เช่นวันนี้ไปกางเต็นท์เขาค้อเสร็จปุ๊บจะย้ายไปภูทับเบิกต่อแล้วจะขับรถไปต่อแล้วก็ใช้รูตัวนี้เสียบชาร์จกับรถยนต์นะครับแล้วก็ขับรถไปโอ้โหถึงที่หมายที่หนึ่งแบตเตอรี่เต็มใช้ต่อได้อีกทั้งคืนอันนี้คือแบบเจ๋งมากโดยต้องบอกก่อนนะว่าไอตัวแบตเตอรี่ข้างในเนี่ยมันเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนเลยก็ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานด้วยอันนี้คือเจ๋งมากแล้วก็ตัวน้ำหนักของเครื่องเขาเนี่ยสามารถแบกไหวมีหูจับให้เลยนะครับตัวเครื่องของเขาเนี่ยหนักอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง กิโลนะครับก็ถือถือได้เอาเป็นว่าถือได้นะครับแต่ก็ค่อนข้างหนักนะครับโอ้โหมีรูอะไรเนี่ย Extend Port Power Extend Power Port นะครับมีเยอะมากมีพัดลมระบายอากาศนะครับเรียกว่าสามารถใช้งานได้แบบสบายๆเลยอะเอาไปใช้งานที่ไหนอะไรต่างๆถือว่าแจ่มมากนะครับผมถือว่าใครที่เป็นสายแคมปิ้งเนี่ยต้องมีและถ้าสมมุติบอกว่าเฮ้ยฟังผมไปเนี่ยจ่ายไฟได้หกร้อยวัตต์เปิด X-Boost มันจ่ายไฟได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์แล้วมันจะสามารถจ่ายกำลังต้มมาม่าต้มน้ำร้อนจ่ายไฟนู่นนี่นั้นได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการต้มน้ำกันดูครับอ่ะก็เดี๋ยวเราจะมาลองต้มน้ำกันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีฟังก์ชัน Extra Boost นะครับ Extra Boost ก็เราต้องมาเซตในมือถือ Wi-Fi ตัวนี้นะครับมันก็จะมี เนี่ย Extra Boost ซึ่งถ้าเราไม่เปิด Extra Boost เนี่ยเวลาเรากดกาต้มน้ำนะครับสักพักเครื่องนี้มันจะตัดออกเนื่องจากว่ามันดึงกระแสไฟเยอะนะครับตอนนี้ผมเติมน้ำไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับก็เนี่ยหมดขวดนี้เลยนะครับกาต้มน้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเติมแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองต้มน้ำกันดูครับว่ามันจะใช้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะเริ่มเลยครับเชฟ ติดป่ะอ๋อต้องเปิดตัวนี้ก่อนนะขอเปิดกันครับ นะกาต้มน้ำผมติดแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะปล่อยให้มันต้มน้ำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเดือดและเดี๋ยวเรารอดูกันว่าการต้มน้ำหนึ่งลิตรกินไฟไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะต้มจนเดือดไหมนะครับไปดูกัน อ่ะก็ตอนนี้นะครับต้มไปแล้วสองนาทีนาทีกว่านะครับแบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในส่วนตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่ามันมีฟังก์ชัน X-Boost ซึ่งพอเราเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะโหลดเต็มที่เลยกาต้มน้ำจริงๆผมเป็นพันวัตต์เลยนะครับแต่ว่ามันจะโหลดได้สูงสุดที่หกร้อยวัตต์ก็อาจจะใช้เวลาต้มนานขึ้นจากปกติต้มสองนาทีอาจจะกลายเป็น สามถึงสี่ นาทีแทนเนาะแล้วก็ในตัวนี้เขาจะมีตัวแอปพลิเคชันอันนี้ผมก็เดี๋ยวขึ้นข้างๆให้ดูแล้วกันบอกว่าใช้งานได้อีกหนึ่งชั่วโมงสิบสี่นาทีแบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการโหลดไปแล้วห้าร้อยเก้าสิบเจ็ดวัตต์นะครับสามารถเปิดปิดไฟผ่านตัวแอปนี้ได้เห็นนะเปิดไฟแล้วก็ปิดไฟได้นะครับตั้งได้เลยแล้วก็รู ยู เอส บี มีมาให้เยอะแยะเลยมีช่อง fast charge Type A สองช่องแล้วก็ Type C ชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยก็ได้ต้มน้ำไปด้วยก็ได้นะครับก็ใช้ยาวๆเลยอย่างตอนนี้เนี่ยก็ใช้งานได้อีกหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาทีนะครับผมก็เดี๋ยวรอต้มจนเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์โหฟังก์ชัน X-Boost นี่เจ๋งจริงครับ อ่ะตอนนี้กาต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้มันตัดแล้วจะเห็นว่ามันไม่โหลดแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้งานไป สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูอีกรอบหนึ่งมันจะกินไฟเห็นนะกินไฟปล่อยปุ๊บเดี๋ยวจะเด้งแล้วครับ สักพักหนึ่งคือเดือดแล้วแหละเอาเป็นว่าเนี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีกราฟบอกสถานะเลย ห้าร้อยเก้าสิบสี่ X Boost นะครับก็ใช้งานฟังก์ชันอันนี้เดือดเรียบร้อยเนี่ยตัดอีกแล้วนะครับก็ถือว่าใช้งานต้มน้ำได้ออกไปแคมปิ้งข้างนอกได้นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนึ่งลิตรนะน้ำหนึ่งลิตรนี่ต้มมาม่าได้ประมาณสามกระป๋องก็กินได้สามคนเลยนะครับหรือว่าจะเติมเต็ม หนึ่งจุดห้า ลิตรผมก็เดาว่าใช้งานประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าผ่านครับกับการต้มน้ำร้อนครับอ่ะเมื่อกี้ลองต้มน้ำไปเรียบร้อยนะครับแบตเตอรี่เหลือ แปดสิบเจ็ดใช่เดี๋ยวมาลองเสียบพัดลมดูเผื่อเป็นใครแบบไปแคมปิ้งแล้วรู้สึกโอ้โหอากาศร้อนยังอยากจะนอนเปิดพัดลมสบายๆไปกางเต็นท์อย่างนี้นะครับก็ลองเสียบพัดลมนะครับนี่ผมเสียบเรียบร้อยแล้วแล้วก็เปิดเอาแบบเบอร์สามเลยแรงที่สุดครับ โอ้โหโคตรแรงและดูพัดลมกินไฟแค่เท่าไหร่เองหกสิบสี่วัตต์นะครับหกสิบสี่วัตต์เรียกได้ว่าน้อยมากแล้วก็เขาบอกว่าถ้ามีโหลดเท่านี้ สามารถใช้งานได้อีกสิบชั่วโมง สิบชั่วโมงนี่คือแบบ เปิดพัดลมทั้งคืนน่ะตื่นเช้ามาเนี่ยถ้านอนแปดชั่วโมงก็คือพัดลมยังทำงานอยู่อันนี้คือแบบเปิดเบอร์สามแล้วถ้าเปิดเบอร์หนึ่งมันก็จะกินไฟอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ห้าสิบเอ็ด วัตต์ก็เขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการโหลดแบบเปิดพัดลมดังนั้น ใครที่แบบว่าชอบไปแคมปิ้งตามป่า ใครแคมปิ้งทุ่งนา หรือว่าไปเขาอะไรต่างๆ แล้วเจอแบบอากาศร้อนเงี้ยก็พกพัดลมไปเลยหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีเจ้าเครื่องสำรองไฟตัวนี้ไปเนี่ยโหอุ่นใจเย็นสบายกายสบายใจครับ อ่ะก็ตอนนี้นะครับผมลองเสียบอุปกรณ์พร้อมกันแบบใช้งานจริงๆเลยก็คือมีชาร์จโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ แล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนี่แบตใกล้หมดแล้วเหลือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้นี่ครับอีกชิ้นหนึ่งเป็นพัดลมนะครับ ซึ่งโหลดตอนนี้ถ้าเรามาดูนะครับเขาก็บอกว่ากินไฟอยู่ประมาณแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วกัน แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้เต็มนะ แบตเตอรี่คือเหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าผมไปต้มน้ำร้อนมาก่อนหน้าแล้วใช่ไหมเขาบอกว่าใช้งานได้อีกสี่ชั่วโมง ถ้าผมไม่ได้ต้มน้ำก่อนหน้า ผมเดาว่าเนี่ยถ้าใช้งานประมาณเนี้ยก็ได้ห้าชั่วโมง ซึ่ง มองในมุมมองผมนะ เวลาผมไปแคมปิ้งก็คงไม่ได้ใช้ไฟอะไรเยอะ ตลอดทั้งคืนก็จะเป็นแค่ช่วงก่อนนอนนะครับที่เราจะใช้เยอะ แล้วก็ตอนนอนผมเต็มที่ก็เปิดพัดลมหนึ่งอันชาร์จมือถือ สองสาม เครื่องพร้อมกัน แล้วก็ตอนเช้ามาอาจจะต้มน้ำร้อนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็ใช้งานได้คืนหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติใช้งานหมดอย่างที่บอกไปตอนแรกเลยก็คือ เราก็เอาไปเสียบชาร์จรถครับ อย่างเช่นวันนี้ผมไป อ่าที่ไหนก่อนนะ เขาค้อก่อนใช่ไหมเสร็จปุ๊บผมจะไปต่อภูทับเบิก ก็เสียบชาร์จในรถขับขึ้นภูทับเบิก ชาร์จชั่วโมงกว่าๆเต็มนะครับ ก็เอาไปใช้งานต่อได้ อันนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งจริงๆ อันนี้คือแบบแม่งดีมากแหละ คือพอลองใช้งานจริงคือ happy จริงครับ พูดไปเดี๋ยวหาว่าโม้ เดี๋ยวผมลองเสียบชาร์จกับรถนะครับ ก็นี่เลย เอารถตู้มาวันนี้ ก็มันจะมีสายแถมมาให้ในกล่องนะครับ มันจะเป็นหัวที่เอาไว้ต่อหัวเนี้ย เสียบเข้าไปนะครับ พอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวหัวที่เอาไว้เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ รถตู้มันจะมีรูพวกนี้เยอะอยู่แล้วก็เสียบชาร์จเลยครับ ปึ๊บ เสียบเข้าปะ อ่าเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอไฟ input เข้าครับ ก็นี่นะครับ ตอนนี้ชาร์จแล้วไฟเข้าเนี่ย ถ้าสมมุติชาร์จด้วย ดี ซี ของรถยนต์เนี่ย มันจะเข้าอยู่ประมาณ แปดสิบสอง วัตต์ อาจจะไม่ได้เร็วมากนะครับ จาก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าเราขับรถเดินทางแคมปิ้งไปที่ไหนมาไหนต่อเรื่อยๆใช่ไหม เราก็ขับไปเรื่อยๆ เออ สองสาม ชั่วโมงมันก็โอเค มันอาจจะไม่ได้ชาร์จเร็วเท่าไฟบ้าน แต่ถ้าสมมุติเราเสียบชาร์จกับไฟบ้านเนี่ย ก็จะใช้เวลาแค่ หนึ่ง ชั่วโมงได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ช่วง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ย มันจะใช้เวลาค่อนข้างนาน เสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ย ศูนย์ หนึ่งร้อย หนึ่งจุดหก ชั่วโมง แต่ถ้าเสียบ ดี ซี พวกนี้ก็จะช้าหน่อยขึ้นอยู่กับว่ามันดึงกำลังไฟมาได้เท่าไหร่นะครับ ก็ชาร์จได้ทั้งโซลาร์เซลล์ด้วย ชาร์จได้ทั้งรถยนต์ด้วย ชาร์จได้ทั้งไฟบ้านด้วย เจ๋งปะล่ะ อ่ะก็เห็นกันไปแล้วใช่ไหมครับ ทั้งทดลองต้มน้ำเอ่ย เปิดพัดลมชาร์จนู่นชาร์จนี้พร้อมกันก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ถ้าให้ผมเดานะ ถ้าเราใช้งานไฟหนักๆเนี่ยได้ประมาณหนึ่งคืนพอดี แต่ถ้าเราไม่ได้แบบถึงขั้นมีการต้มน้ำร้อนนะครับ ก็อาจจะได้สองคืนที่ถ้าเปิดพัดลมนี่คือแบบได้ทั้งเช้าเรียกว่าอะไรอ่ะสี่ทุ่มยันแปดโมงเช้านี่เหลือๆสบายๆนะครับ ก็ สำหรับเจ้า EcoFlow River Pro ตัวนี้นะครับ จริงๆ มันมีหลายรุ่นหลายขนาดหลายความจุใครที่อยากได้ตัวเล็กกว่านี้ ใครอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ มันก็จะมีหลากหลายรุ่นให้เลือกนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูใต้ description ผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดเอาไว้ให้นะครับ มันมีหลายรุ่นมากๆ พิเศษใครที่จะซื้อสินค้านะครับ ตัวนี้ทุกรุ่นเลยเขาจะมีแถมกระเป๋าด้วยนะครับ มูลค่า สองพันสี่ร้อย บาท ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้เท่านั้น แล้วก็ต่อที่ สอง รับฟรีเก้าอี้แคมปิ้งมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงแค่แชร์วิดีโอนี้ไปบน Facebook หรือ ไอ จี ตั้งโพสต์เป็นสาธารณะและ capture หน้าจอส่งมาที่ More Energy ก่อนระหว่างสั่งซื้อสินค้า Power Station EcoFlow จำกัด สามสิบ ท่านแรกเท่านั้นครับ ใครที่เป็นสายกางเต็นท์เรียกว่าอะไรนะ ช่วงนั้นกำลังฮิต กลุ่มจุดกางเต็นท์เนี่ยกลุ่มจุดกางเต็นท์ชอบกางเต็นท์นะครับ ชอบไปเที่ยว ผมบอกได้เลยว่ามีเจ้าเครื่องสำรองไฟเครื่องนี้สักหนึ่งตัวเนี่ย คุณจะไปแคมปิ้งได้โคตรสะดวกครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ครับ ใครเป็นสายแคมปิ้งลองตัดสินใจกันดูไปแล้วครับผม สวัสดีครับ